นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้า สำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ออกซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างในชุมชนไปรษณีย์รวมทั้งได้วางแผนดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆ ทั้งถนน ตรอก ซอย พื้นที่สาธารณะ ให้มีแสงสว่างเพียงพอติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรีออกซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างในชุมชนไปรษณีย์เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยการดำเนินการในครั้งนี้ได้เปลี่ยนหลอดที่ชำรุดพร้อมซ่อมแซมวงจรไฟฟ้าให้ใช้งานได้อย่างปกติ โดยการดำเนินการดังกล่าวถือเป็นส่วนหนึ่งในแนวทางปฏิบัติการงานเชิงรุกตามที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้นโยบายไว้กับคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการในการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการประจำสัปดาห์เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งหนึ่งในนโยบายที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้ไว้คือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีต้องปลอดภัย ซึ่งไฟฟ้าแสงสว่างถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประชาชนปลอดภัยทั้งจากอุบัติเหตุและการฉกชิงวิ่งราวซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับนโยบายดังกล่าวจึงมีการสำรวจชุมชนที่มีปัญหาไฟฟ้าดับจะดำเนินการเข้าซ่อมแซมในทันที รวมทั้งได้วางแผนดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆทั้งถนนตรอกซอยพื้นที่สาธารณะให้มีแสงสว่างเพียงพอเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและได้รับความสะดวกในการเดินทางสัญจรลดความเสี่ยงปัญหาอาชญากรรมซึ่งการให้บริการไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะแก่ประชาชนถือเป็นภาระหน้าที่สำคัญ ประการหนึ่งของเทศบาลเมืองลพบุรีหากพบเห็นระบบไฟฟ้าสาธารณะเสียหายหรือชำรุดสามารถส่งคำร้องมาที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีโดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีจะเข้าไปตรวจเช็คและบำรุงซ่อมแซมต่อไป โดยในระยะยาวทางนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เตรียมเปลี่ยนโคมไฟส่องสว่างพร้อมหลอดไฟสาธารณะจากหลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นระบบไฟฟ้าส่องถนนพลังงานแสงอาทิตย์โดยได้เริ่มดำเนินการไปแล้วในหลายชุมชนโดยเห็นว่าโคมไฟส่องสว่างพร้อมหลอดไฟสาธารณะจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่ใช้งานอยู่เดิมมีการใช้งานเป็นเวลานานทำให้ตัวโคมไฟเกิดการชำรุดและต้องเสียค่าไฟฟ้าสูง จึงได้เปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้าส่องถนนพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์มีความคงทนอีกทั้งประสิทธิภาพในการส่องสว่างอยู่ในระดับสูงมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าประหยัดพลังงานและค่าไฟฟ้ามากกว่าและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเหตุดังกล่าวจึงได้เปลี่ยนระบบไฟฟ้าส่องสว่างถนนไฟฟ้าสาธารณะจากโคมแบบเดิมเป็นระบบไฟฟ้าส่องถนนพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการส่องสว่างและลดการใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองซึ่งสามารถช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุและการป้องกันอาชญากรรมในยามค่ำคืนเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้เกิดความปลอดภัยให้กับประชาชนในด้านชีวิตและทรัพย์สินพร้อมช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านการใช้พลังงานของเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์พลังงานประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยในขณะนี้ได้มีการติดตั้งไปแล้วในหลายชุมชนและในถนนหลายเส้นในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ